ตอนนี้ก็สิ่งแปลกใหม่นะครับ ตรูธมเราก็จะใช้แบบระบบห้างเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับต่อไปนี่มาซื้อของตรูธมนี่ก็ต้องแบบต้องไปซื้อคูปองนะครับ เพื่อลดช่วงโควิดวิกฤต สิบเก้า นะครับคุณผู้ชมครับ อย่างน้อยก็นะครับไม่ต้องจับเงินแลกเงินนะครับ ลดอัตราความเสี่ยงนะครับ นี่ครับทางเสียนงนะครับ ก็ยอมติดตั้งเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ทุกจุดเรามีห้าช่องนะฮะวันนี้ก็เลิกงามยามดีพรุ่งนี้ใช่วันแรกใช่ไหมพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ลองมาซื้อ คูปองนะฮะอาหารที่ตรูธมนะครับเนี่ยนะครับ โอ้นะครับ กำลัง ติดตั้งอย่างขมักเขม้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่นะครับ ว้าวนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะประเดิมซื้อการ์ดดีกว่ามั้งนี่ เดี๋ยวเราจะมีการ์ดแบบตลอดชีพว่างั้น <laughs> นี่ฮะ เนี่ยนะครับวันนี้เสียนงนะครับพร้อมคุณปานีแล้วก็ลูกสาวแสนสวยนะฮะ ยืนคุยกันนะครับนะครับ นี่ครับนับจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชมครับ ที่ตรูธมก็ จะจำหน่ายคูปอง นะครับ เนี่ยนะครับยังไงก็ ช่วยลด ความเสี่ยงเรื่องของโควิดด้วยนะครับนี่นะครับเราจะมีจุดบริการนะครับล้างมือฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็ใช้คูปองอาหารนะครับ ก็โอเคนะครับตอนนี้ก็นี่ครับเสียนงก็ เดินดูความเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับก็นี่นะครับ แล้วก็จะมี แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยนะครับ นะครับมีห้าช่องเลยนะครับลองมาใช้ดูนะครับ ร้านกาแฟที่นี่ก็ขึ้นชื่อนะครับที่นี่ตรูธมนะครับ กระหม่อมละออ แห่งบ้านตะแบกนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> นี่ครับตรูธม โฮ้บบายกะนาลเวียสฮะกะนาลเวียล แปลว่ากินข้าวกลางทุ่งว่างั้นนะครับกะนาลเวียลนะครับ นี่นะครับก็เปิดทุกวันนะครับเก้าโมงถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนะครับ แล้วก็มาดูนะครับเป็นร้านกาแฟ แปลเป็นเขมรก็คือเรียนลวกกาแฟนะว่าอย่างนั้นนะครับ ร้านอาหารนะครับก็โฮบายนะภาษาเขมรนะครับ แล้วก็ขนมไทยของฝาก ติ้งนมนะนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ชมวิวให้อาหารปลา เดอ เดอเลงกุยเลง ออย ออยเจเนไตรโอ้โหว้าว เดอเลงกุยเลงนี่คือเดินเล่น นั่งเล่นนะครับแล้วก็ให้อาหารปลานะครับ เดอเลงกุยเลงออยเจเนไตรนะครับแล้วก็ อันนี้อะไรนะปั่นเป็ด ปั่นเป็ดนั่นคือเหมือนกับปั่นรถจักรยานนะครับนี่มีปั่นเป็ดนะครับก็จีตู้อ่าเป็นภาษาเขมรนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ช้อปปิ้งนะ ช้อปปิ้งอ่าอ่าคิดว่าโอ้ยเนาะ ระ ระบอทอก <laughs> ระบอทอก <laughs> ช้อปปิ้งระบอทอกนะครับ สิ่งสำคัญนะครับอันนี้ครับจุดเด่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับนะครับ ห้องน้ำนะครับชื่อจุชื่อโนมนะสำคัญมากนะครับคุณผู้ชมครับห้องน้ำนะครับชื่อจุชื่อโนม ที่นี่ตรูธมนะครับ สิ่งสำคัญนะครับเวลามาเที่ยว นะครับก็ลงทะเบียนเข้าออกทุกครั้งนะครับ นะฮะไทยชนะตรูธมประเภทสวนอาหารนะครับ แล้วพบกันนะครับพรุ่งนี้ จำหน่ายคูปองอาหารเป็นวันแรกนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ